สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอติมค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำข้อสอบ TOEIC Part 6 กันนะคะ เป็น Text Completion นะคะ ซึ่งก็จะเป็น passage ยาวขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมี blank ให้เราเนี่ยเติมลงไปนะคะ ว่าจะเลือกคำตอบไหนดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ download เอกสารข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปติวกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ ด้วยการกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Midnight Melody ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ข้อ 31 ถึง 34 เลยนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ product description นะคะ ก็คือการอธิบายเกี่ยวกับสินค้านั่นเองเนาะ เรามาดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะ ข้อแรกนะคะ เรามาดูที่หัวเรื่องเนาะเขาบอกว่า Sandberg Industry Big Angle Television Wall Mount นะคะ ก็เป็นสินค้าก็คือขาแขวนทีวีนะคะ ก็สำหรับใครที่นึกไม่ออกนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ที่เอาไว้แขวนทีวี แล้วก็มันก็จะแบบย้ายไปโยกไปโยกมาได้เนาะ เรามาดูกันที่ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า The big angle television wall mount is perfect for mounting televisions from 40 inches to 75 inches in size as measured diagonally across the screen. The mount connects easily to your wall dot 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 freeing your tabletops and saving space. ก็จะเห็นว่าขาแขวนทีวีนะคะ Big Angle Television Wall Mount ตัวนี้เนี่ยก็perfect เลยเนาะสำหรับเอาไว้ mount ทีวีนะคะ ก็คือ mount ก็คือ fix something to a wall เนาะก็คือติดไว้กับผนังนะคะก็สามารถที่จะใช้ติดตั้งทีวีนะที่มีความยาวเป็นแนวทะแยงนะคะ 40-75 นิ้วได้เลย ก็ค่อนข้างได้หลายไซส์เนาะเขาบอกว่าขาแขวนตัวนี้นะคะ มันก็จะติดตั้งเข้ากับผนังนะคะ จุดจุดจุด freeing เนาะพื้นที่บนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วย save พื้นที่ด้วยพอเราเอาติดผนังเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาไปวางทีวีไปวางบนโต๊ะเนาะมันก็ช่วย save พื้นที่ให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าข้อ 31 เนี่ยเขาต้องการถามหาอะไรนะคะ ข้อ 31 เรามาดูที่ choice เนาะก็จะเห็นว่าเป็นพวกคำเชื่อมหมดเลยนะคะ มีทั้งคำว่า due to so that although แล้วก็ thereby นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าหลังช่อง 31 นะคะ ก็มันจะมีคำว่า freeing ซึ่งเป็นรูป ing อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยก็คือเราก็จะต้องเลือก choice ที่มันเป็นคำเชื่อมที่ตามมาด้วย ing นะคะ หรือว่าคำนามนะคะ ไม่ตามด้วยประโยคนั่นเอง เรามาดูแต่ละ choice กันเลยนะคะ อันแรกค่ะ due to นะคะ ตัวนี้แปลว่า because of หรือเนื่องมาจากนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่า due to เนี่ยก็จะตามด้วยคำนามเนาะ หรือว่าตามด้วย gerund นะคะ หรือว่าก็คือ ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น The flight was cancelled due to bad weather flight เนี่ยโดนยกเลิกเนาะ เนื่องมาจากอากาศมันไม่ดี สภาพอากาศมันไม่ดี ก็จะเห็นว่าสิ่งที่ตามหลัง due to เนี่ยก็จะเป็นคำนามนะคะ หรือว่า gerund ing เนาะ ไม่ได้เป็นประโยค Due to doing too much exercise, many athletes get injuries. เนื่องมาจากว่าออกกำลังกายมากจนเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ จะเห็นว่าหลัง due to เนี่ยก็จะตามด้วยข้อนี้ตามด้วย doing หรือตามด้วย gerund นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บข้อแรกไว้ก่อน ข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า so that so that ก็คือเพื่อว่านะคะ ตัวนี้ก็จะตามมาด้วยประโยคนะคะ subject บวก verb ยกตัวอย่างเช่น We should get up early tomorrow so that we won't miss the flight. TMR ก็คือ tomorrow นะคะ ก็พื้นที่มันน้อยเนาะก็ขอเขียนย่อๆละกัน เราควรที่จะตื่นเช้าในวันพรุ่งนี้เนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตกเที่ยวบินนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ although แม้ว่าตัวนี้ก็จะตามมาด้วยประโยคนะคะ subject บวก verb ยกตัวอย่างเช่น He decided to go although I begged him not to. เขาก็ตัดสินใจที่จะไปเนาะแม้ว่าฉันจะขอร้องไม่ให้เขาไปแล้ว ก็จะเห็นว่าหลัง although ก็ตามมาด้วย sentence นะคะ ประโยค และข้อ D นะคะ thereby ตัวนี้ก็จะตามมาด้วย ing นะคะ แปลว่า because of this หรือว่าด้วยเหตุนั้น He studied hard, thereby getting two degrees in 5 years. เขาเรียนหนักมากเนาะ ด้วยเหตุนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขาได้ปริญญา 2 ใบในเวลา 5 ปี จะเห็นว่าหลัง thereby ก็ตามด้วย ing นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดข้อ so that กับ although ทิ้งไปก่อนได้เลยเนาะ เพราะว่ามันตามด้วยประโยคใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันตามด้วย freeing หรือว่า ing เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เหลือ due to กับ thereby นะคะ due to ที่แปลว่าเนื่องมาจากเพราะว่า แล้วก็ thereby ที่แปลว่าด้วยเหตุนั้น เราก็ต้องมาดูความหมายแล้วว่าใส่อะไรลงไปถึงจะเหมาะกับข้อ 31 มากที่สุด เรามาดูประโยคกันค่ะ เขาบอกว่า The mouse connects easily to your wall dot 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 freeing your tabletops and saving space.
เพราะว่าขาแขวนทีวีเนี่ยมันติดตั้งง่ายใช่ไหมคะ เข้ากับฝาผนังเนาะ จุดๆๆทำให้เรามีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เราก็ควรจะใช้เป็นคำว่า thereby freeing your tabletops and saving space เพราะว่าขาแขวนทีวีเนี่ยมันติดตั้งเข้ากับฝาผนังได้ง่ายเนาะ ด้วยเหตุนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่เอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็น thereby นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เขาบอกต่อว่า the dot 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 mount comes with a 25-inch arm that bends in multiple directions, so you can enjoy watching television from anywhere in the room. ขาแขวนทีวีตัวนี้นะคะ ซึ่งมันมาพร้อมกับ arm ก็คือแขนเนาะ ก็คือแขนในที่นี้ไม่ใช่แขนคนนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือน machine part เนาะ ที่แขนของขาแขวนทีวีเนี่ยมันสามารถที่จะ bend โค้งงอเนาะไปได้หลายทิศทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถโยกไปโยกมาด้านไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถดูทีวีเนี่ยจากมุมไหนของห้องก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ย32 นะคะ ก็เรากำลังหา adjective เนาะ เพราะว่า adjective เนี่ยทำหน้าที่ขยายคำนาม mount นั่นเองนะคะ ขาแขวนที่มันสามารถดูจากมุมไหนของห้องก็ได้เนี่ยจะเป็นขาแขวนที่มีลักษณะแบบไหนนะคะ เราไปดูchoice ข้อ 32 กันเลย ข้อแรกค่ะ mysterious นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าลึกลับ ข้อที่ 2 ค่ะ flexible ตัวนี้ก็เป็น adjective เหมือนกันแปลว่ายืดหยุ่นได้ แล้วก็ข้อที่ 3 ค่ะ skillful อันนี้ก็เป็น adjective แปลว่ามีทักษะ แล้วก็ข้อที่ 4 limited นะคะ อันนี้ก็เป็น adjective แปลว่าซึ่งมีจำกัด อย่างเช่นอาจจะบอกว่า limited resources เนาะ ก็คือทรัพยากรเนี่ยมีจำกัด เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถดูทีวีจากตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าใช้ขาแขวนของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอียงไปเอียงมายังไงก็ได้ เราก็ควรจะใช้เป็น meaning ที่ว่า flexible mount นั่นเองนะคะ ก็คือมันจะพลิกไปพลิกมายืดหยุ่นได้ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะดูทีวีจากมุมไหนของห้องก็ได้นั่นเอง ข้อนี้ก็เป็นการวัด meaning หรือว่าความหมายนะคะ ไปกันต่อนะคะ เขาบอกต่อว่า Plus, it has a vertical and horizontal tilt capabilities, so your television can be placed dot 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 in the position you like. นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี tilt capabilities นะ หรือว่าความสามารถในการเอียงใช่ไหมคะ คือจะเอียงเป็นแนว vertical แนวดิ่งเนาะ หรือว่าเอียงแบบ horizontal แนวนอนนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ place หรือว่าวางทีวีเนี่ยในตำแหน่งจุดจุดจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามี place เป็น verb นะคะ ก็คือเขาจะต้องการบอกว่าขาแขวนทีวีของเขาเนี่ยมันแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวาง position ของทีวีเนี่ยไว้ตำแหน่งเป๊ะๆแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามาขยาย verb นะคะ ก็ต้องใช้เป็น adverb นั่นเองเนาะ adverb มาขยาย verb place นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางได้อย่างเป๊ะๆตามที่เราต้องการเนี่ยเราควรจะใช้เป็นข้อไหนดีนะคะ เราก็มาดูใน choice กันเลย ข้อแรกค่ะคำว่า exact นะคะ ตัวนี้เป็น adjective ก็คือแปลว่าอย่างถูกต้องแม่นยำเป๊ะๆนะคะ accurate ก็ได้นะคะ อย่างถูกต้องแม่นยำ ข้อ B ค่ะ exacting นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าซึ่งพิถีพิถันมากๆ ข้อ 3 ค่ะ exactly นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adverb นะคะ ก็คืออย่างถูกต้องแม่นยำเป๊ะๆ หรือว่า accurately นั่นเอง แล้วก็ exacted นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น verb 2 หรือ verb 3 ก็ได้เนาะ เพราะว่าเติม ed นะคะ มาจาก verb exact ที่แปลว่าต้องการ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราต้องการ adverb เนาะคำตอบมันก็แน่ ๆ อยู่แล้วว่าต้องใช้เป็น place exactly in the position you like นั่นเองนะคะ เราก็สามารถวางได้ตำแหน่งเป๊ะๆที่เราต้องการเลยนั่นเอง จากนั้นค่ะมาดูที่ข้อ 34 กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเหมือนแบบเป็น sentence ให้เราเลือก เติมลงไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือก sentence ที่ข้อ 34 เนี่ยที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกับประโยคก่อนหน้านะคะ หรือว่าบริบทก่อนหน้านะคะ จะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นบริบทเกี่ยวกับโฆษณาสินค้าก็คือขาแขวนทีวีนั่นเองเนาะว่ามันสามารถมีสรรพคุณอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นข้อ 34 เนี่ยก็ควรจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการโฆษณาสินค้านะคะ ว่าสินค้านี้มันมีดียังไง เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อที่มันเกี่ยวกับการ product description กันนะคะ เรามาดูที่ choice กันเลย ข้อ 34 ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า like all products by Sandberg Industries, it also comes with a 5-year guarantee. เหมือนกับสินค้า Sandberg อื่นๆ ใช่ไหมคะ ก็คือสินค้าตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับใบรับประกัน 5 ปี ข้อที่ 2 นะคะ Your inquiry about your Sandberg product will be addressed within 2 business days นะคะ inquiry ก็คือการสอบถาม แล้วก็ address ในที่นี้ก็คือเป็น verb แปลว่าจัดการรับมือนะคะ หรือว่า deal with เขาบอกว่าการสอบถามของคุณเนี่ยเกี่ยวกับสินค้าของ Sandberg เนี่ยก็จะได้รับการจัดการภายใน 2 วันทำการ อันนี้ก็คือแสดงว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเหมือนเขียนจดหมายเข้าไปสอบถามสินค้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับบริบทนี้เนาะ เพราะว่าบริบทนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการส่งอีเมลตอบคำถามสินค้าใช่ไหมคะ แต่ว่า เป็นการโฆษณาสินค้าของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสอบถามสินค้าก็เลยยังไม่น่าจะใช่ในบริบทนี้นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ We are grateful that you have worked for Sandberg Industry for so many years. เรารู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะ grateful นะคะ ก็เป็น adjective แปลว่ารู้สึกขอบคุณเนาะของคุณในการทำงานกับ Sandberg มาเป็นเวลาหลายปี ข้อนี้ก็บริบทมันเกี่ยวกับการทำงานให้เป็นพนักงานของ Sandberg นะคะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ product description ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็น่าจะไม่ใช่บริบทเกี่ยวกับการสมัครงานนะคะ แล้วก็ข้อ D High definition televisions offer an improved viewing experience. High definition หรือว่า high def เนี่ยก็คือมีความละเอียดสูงนั่นเองเนาะ ทีวีที่ high def เนี่ยมันก็ทำให้ประสบการณ์ในการดูทีวีเนี่ยมันดีขึ้นนะคะแต่ในข้อนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงขาแขวนทีวีนะ เราขายขาแขวนทีวีเนาะ ไม่ได้ขายตัวทีวีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เข้ากับบริบทนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เกี่ยวข้องกับบริบทนี้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นข้อ A นั่นเองเนาะ ก็คือเป็นการพูดถึงสินค้าขาแขวนทีวีของ Sandberg ใช่ไหมคะว่ามันมีสรรพคุณเอียงไปเอียงมาได้หลากหลายอะไรมากมายใช่ไหมคะแล้วก็ช่วย save พื้นที่เนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับใบรับประกัน 5 ปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่เกี่ยวข้องกับเป็น product description นะคะก็คือข้อ A นั่นเองต่อมาค่ะ เรามาดูกันที่ passage ที่ 2 นะคะ ข้อ 35-38 นะคะ ก็ refer to the following email นะคะ คราวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของอีเมลเนาะเราก็อาจจะต้องสแกนเร็วๆนิดนึงนะคะว่ามันแบบเป็นหัวข้ออีเมลอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเราค่อนข้างต้อง save เวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกหัวจดหมายเนี่ยเราก็ควรจะอ่านเร็วๆนะคะ แต่ว่าต้องจับประเด็นสำคัญให้ได้เนาะว่า topic มันพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ 10th annual contest นะคะ annual ก็คือประจำปีเนาะ แล้วก็ contest ก็คือการแข่งขันนะคะ competition ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนเป็นการจัดการแข่งขันมา 10 ปีติดต่อกันแล้วนั่นเองเนาะ เขาบอกว่า Asia Nature Magazine wants to thank you for your dot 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 Your participation in our 10th annual amateur photography contest is appreciated. จะเห็นว่าเวลาเราเจอ blank นะคะ ก็หลายๆ ครั้งเนี่ยก็อย่าเพิ่งหยุดถึงข้อ 35 อ่านถึงข้อ 35 แล้วก็หยุดก่อนนะคะ เราควรจะอ่านต่อไปอีกนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าบริบทเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เขาบอกว่า Asia Nature Magazine เนี่ยอยากจะขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องของจุดๆๆใช่ไหมคะ การเข้าร่วมของคุณเนี่ยในการแข่งขัน 10th Annual Amateur Photography Contest ในครั้งนี้เนี่ยพวกเรารู้สึกขอบคุณมากๆเลยซาบซึ้งมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปเข้าแข่งขันเกี่ยวกับการถ่ายภาพส่งภาพเข้าประกวดเนาะ Amateur Photography Contest เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องส่งอะไรเข้าไปนะคะในการประกวด เราก็จะมาดูใน choice ข้อ 35 ข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องของ possessive adjective นะคะ yours นะคะ Possessive adjective หรือว่า adjective ใช้บอกความเป็นเจ้าของคำนาม อย่างเช่น my house my boyfriend your house your car เป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็ your my พวกนี้ก็เป็น possessive adjective นั่นเองนะคะ ก็จะตามมาด้วยคำนามเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 35 เนี่ยก็ต้องเป็นอะไรที่เป็น noun แน่นอน เรามาดูช้อยกันเลยนะคะ มีคำว่าข้อแรกค่ะ subscription นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำนามแปลว่าการสมัครสมาชิกเนาะ ข้อที่ 2 letter นะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามก็คือจดหมาย ข้อที่ 3 submission นะคะ ก็คือคำนามแปลว่าการเสนอให้พิจารณา แล้วก็ข้อที่ 4 article นะคะ ก็เป็นคำนามแปลว่าบทความ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยเราส่งภาพถ่ายเข้าประกวดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะใช้เป็น thank you for your submission ขอบคุณที่ส่งภาพมาเข้าประกวดเนาะนะคะ ให้เราแบบมาตัดสินพิจารณาเนาะ ต่อจากนั้นนะคะ เขาบอกว่า Each photograph we receive is judged by our panel of experts dot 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 their works have been displayed in galleries around the world. แต่ละภาพเนี่ยที่เราได้มาเนาะก็จะได้รับการ judge หรือว่าตัดสินนะคะ โดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert นะคะ แล้วก็ dot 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 นะคะ ซึ่งงานของพวกเขาเนี่ยก็ได้รับการ display แสดงโชว์เนี่ยใน gallery ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 36 นะคะ ประโยคที่เราเอามาเติมเนี่ย มันก็น่าจะเป็นข้อที่เป็นบริบทเกี่ยวกับ expert เนาะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่มาตัดสินการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็งานของ expert เหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มาเล่นๆเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่มีแบบโชว์อยู่แกลเลอรี่ทั่วโลกเลยนะคะ เรามาดูกันว่าข้อ 36 เราควรจะใช้ประโยคอะไรดีนะคะ ที่มันจะต้องเกี่ยวกับบริบทด้านหน้าและด้านหลังข้อ 36 ตรงนี้เนาะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า photographing nature is a difficult skill to learn การถ่ายรูปธรรมชาติเนี่ยเป็นทักษะที่ยากเนาะที่จะเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ Every reader of our magazine knows that wildlife is precious ผู้อ่านของเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละนะว่าสัตว์ป่าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่านะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Asia Nature Magazine has been published for 14 years. นิตยสาร Magazine Asia Nature เนี่ยก็ตีพิมพ์มาได้เป็นเวลา 14 ปีแล้ว แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ These professionals are among the best in their field. คนเหล่านี้มืออาชีพเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถแบบเก่งที่สุดในสาขาของพวกเขาเลย เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยต้องเป็นบริบทที่เกี่ยวกับ expert ใช่ไหมคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนาะ เราก็ควรจะเลือกเป็นข้อ D นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งบริบทด้านหน้าข้อ 36 แล้วก็ด้านหลังข้อ 36 ด้วยเนาะ ต่อมาค่ะ เขาบอกต่อว่า Asia Nature Magazine depends on people like you who care about the environment and dot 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 nature's beauty. We ask that you visit our website and make a contribution today. เขาบอกว่า Asia Nature Magazine เนี่ยก็ depend on นะคะ หรือว่า magazine ของเราเนี่ยก็พึ่งพานะผู้อ่านอย่างพวกคุณนี่แหละนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ คราวนี้นะคะข้อ 37 เนี่ยเราจะเติมอะไรลงไปดีเนาะเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่า คำว่า people ตรงนี้เนี่ยเป็นคำนามพหูพจน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ people like you who care about the environment and จุดๆ nature's beauty นะคะ จะเห็นว่าหน้า and หลัง and เนี่ยมันก็จะต้องมีความ parallel กันเนาะหรือว่าขนานกันใช่ไหมคะ ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากว่า people เนี่ยเป็นพหูพจน์หลายคนนะคะ เราก็ต้องใช้ verb 1 ที่เป็นรูปพหูพจน์เนาะก็คือไม่เติม s นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าเขากำลังพูดถึงเหตุการณ์ในความจริงในปัจจุบันเนาะว่า magazine ของ Asia Nature เนี่ยก็พึ่งพาผู้อ่านที่แคร์กับสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ให้คุณค่ากับความสวยงามของธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยใช้เป็น present simple นั่นเองนะคะ ซึ่งในหลักของ present simple เนี่ยก็คือถ้าประธานของเราเป็นพหูพจน์ เราก็ต้องใช้คู่กับ verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วก็ verb ตัวนั้นเนี่ยก็ต้องห้ามเติม s es เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาดู choice กันนะคะ care เป็น verb 1 เราก็ต้องข้อ 37 เนี่ยมันก็ต้องการ verb 1 ที่เป็นรูปพหูพจน์ไม่เติม s เช่นเดียวกัน ข้อนี้ก็วัด grammar นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดู choice กันเลย ข้อแรกนะคะ value นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb แปลว่าให้ความสำคัญ แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ values เติม s เนาะ ข้อนี้ก็เป็น verb เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่ามันเป็น verb 1 แบบเอกพจน์เนาะ เติม s นะคะ ก็จะต้องใช้คู่กับประธานเอกพจน์นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ valuable ตัวนี้ก็เป็น adjective นะคะ ก็คือมีคุณค่า แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ valued ตัวนี้ก็อาจจะเป็น adjective ที่แปลว่า useful and important ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น verb 2 หรือ verb ช่องที่ 3 ก็ได้ที่แปลว่าให้ความสำคัญ เนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยเราต้องการ present simple ใช่ไหมคะ ต้องการ verb 1 เนาะ แล้วก็ประธานของเราเนี่ยเป็น people พหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องการ verb 1 รูปพหูพจน์ เราก็เลยควรจะตอบเป็น value เฉยๆนะคะ ไม่เติม s ข้อ A นั่นเอง แล้วก็บรรทัดสุดท้ายค่ะ without dot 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 readers like you we would not be able to continue our work จะเห็นว่าประโยคก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าก็อยากให้คุณเนี่ยไป visit เว็บไซต์ของเราเนาะแล้วก็ช่วยบริจาคใช่ไหมคะ make a contribution นะคะ ก็คือช่วยบริจาคหรือว่ามีส่วนร่วมให้นะคะ ถ้าไม่มีจุดจุดจุด reader อย่างคุณเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำ magazine ออกของเราเนี่ยออกต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบช่วยเหลือบริจาคให้กับสิ่งแวดล้อมเนาะน่าจะต้องเป็น reader แบบไหนนะคะ ข้อ 38 เนี่ยเราก็ต้องการ adjective มาขยายคำนาม reader นั่นเองเนาะ ควรจะเป็นผู้อ่านแบบไหนนะคะ แล้วก็มาดูที่ choice กันเลย จะมีคำว่า crowded นะคะ ก็เป็น adjective แปลว่าแออัดเนาะคำว่า accidental นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าโดยบังเอิญ แล้วก็ generous นะคะ ตัวนี้ก็แปลว่าใจดีแบบใจกว้าง แล้วก็ light นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าเบาก็ได้ แปลว่า bright ส่องสว่างก็ได้นะคะ หรือว่าแปลว่า pale อ่อนเนาะ ก็คือแบบสีอ่อนอย่างเช่น light blue เนี่ยสีฟ้าอ่อนเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่พร้อมจะ make a contribution นะคะ บริจาคให้เนี่ยก็ควรจะเป็น leader ที่เป็น generous reader นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ จะเห็นว่า part ที่ 6 เนี่ยก็จะมี passage ยาวๆมาให้เนาะแล้วก็ให้เราเติม blank ช่องว่างลงไปนะคะ ก็หลักการก็คือเราก็ควรที่จะอ่านทั้งข้างหน้าข้างหลัง blank นะคะ ว่ามันเป็นบริบทเกี่ยวกับอะไรเนาะเราจะได้เลือกมาเติมได้ถูกนะคะ อย่าแค่อ่านถึงช่องว่างแล้วก็จบนะคะ ก็ควรจะอ่านเลยไปอีกเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าบริบทในข้อนั้นๆเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยออกมาอีกแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า practice makes perfect นะคะ เราเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย